สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ PYCSRJ และตอนนี้คุณอยู่กับเกม Hitman 2 สวัสดีครับผม PYCSRJ นะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปข้าง intro ว่าเราอยู่กับเกม Hitman 2 นะฮะ ซีรีส์นักฆ่า ที่ตามสังหารเป้าหมายตามภารกิจที่ได้รับ เกมนี้ก็วางจำหน่ายเมื่อช่วงปี 2018 ที่ผ่านมา แต่ปีนี้ช่วงเดือนมกราคม 2021 เนี่ย มีการวางจำหน่าย Hitman 3 ซึ่งเป็น เกมไตรภาคเป็นภาคสุดท้ายของซีรีส์ Hitman แล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ว่ามาจบมันเป็นบทสรุปของเรื่องราวต่างๆในการตามล่าองค์กรแล้วก็ เรื่องราวของ Agent 47 ในอดีตด้วย ก็ในตัวเกม Hitman 3 เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่มีความพิเศษมากคือมีการอัปเกรดพัฒนา คุณภาพกราฟิกเกมให้ดีขึ้น แต่ที่สำคัญเนี่ยคือยังสามารถนำ Hitman 1 และ Hitman 2 เนี่ย เข้ามาเล่น บน Hitman 3 ได้ด้วย คือการ Import ทั้งแผนที่ต่างๆเนี่ย เข้ามาที่ Hitman 3 แล้วก็ใช้ กราฟิกของ Hitman 3 เนี่ยในการรันตัวเกมทั้ง 2 ภาคนั้น ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึง Hitman 2 ที่ผมเป็นคนได้เล่นเองบน Hitman 3 นี่แหละ ก็ถือว่าเป็นการยกระดับอีกขั้นเนาะของ Hitman 2 ก็ด้วยการปรับกราฟิกที่มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น สวยกว่าตัวเกม Original พอสมควรเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้าน Texture แสงเงาที่มีความคมมากๆนะฮะ รวมถึงการตกกระทบของแสงที่มีความสมจริงและสวยมากกว่าเดิม ตรงไหนที่ควรตกกระทบของเงาเนี่ย ตรงนั้นจะมีเงาแน่นอนฮะ ไม่ว่าจะเป็นพื้น หรือว่าน้ำ หรือว่าเงาจากแสงไฟที่ตกกระทบกับวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของที่เคลื่อนไหว สิ่งของที่มี movement เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่เรากำลังเดิน วิ่ง หรือเข้าที่กำบังเข้า cover เนี่ยก็ ถ้าเกิดเราวิ่งผ่านแสงเนี่ยเงาจะวิบวับวิบวับวิบวับที่ตัวละครแน่นอน แล้วก็ นะฮะก็ถือว่าเป็นการพัฒนารายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางส่วนเนี่ยให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากภาคที่แล้ว ถือว่าเป็นการอัปเกรด โดยที่เราซื้อแค่เกม Hitman 3 มาภาคเดียวเนี่ยเราสามารถนำตัวเกมทั้ง2ภาคเนี่ยมาเล่นบน Engine ที่มีความสวยงามมากกว่าเดิม โดยที่ไม่ต้องซื้อเกมใหม่เลย ถือว่าได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งตัวค่ายเกมแล้วก็ผู้เล่นอย่างเราๆแบบนี้ ก็คืออย่างเราเนี่ยก็นำตัวเกมภาคเก่าเนี่ยที่ภาพแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยเอามาเล่นบนตัวเกมใหม่ที่มีการพัฒนากราฟิกมาเป็นอย่างดีแล้วให้ภาพสวยขึ้น แล้วก็สนุกไปกับมันด้วย อินไปกับเกมอินไปกับภาพที่มันดีขึ้น ส่วนผู้พัฒนาเนี่ยก็เหมือนแบบเป็นการขายของทางอ้อม คือถ้าเกิดคุณซื้อภาคนี้ของเราไปนะ คุณสามารถเอาภาคที่แล้วเนี่ยกลับมาเล่นบน engine ที่มีความสวยงามมากกว่าเดิมได้แน่นอน นี่แหละครับวิธีการขาย ก็ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ได้สัมผัส Hitman 2 Original มาแล้วเนี่ย พอมาได้สัมผัส Hitman 2 ดูบน Engine ของ Hitman 3 ที่ถูกพัฒนาเนี่ย ก็รู้สึกดีใจครับที่ว่าเห็นตัวเกมที่ตัวเองเล่นเนี่ยมีความสมจริงในด้านกราฟิกมากยิ่งขึ้น แต่ว่าก็อย่างว่าด้วย movement ของตัวละครมาข้ามมันแข็งด้วยอะเหมือนแบบท่อนไม้กระดิกแขนได้นั่นเนี่ยจะไปว่าเกมมาเลย การที่ผมได้เข้าไปเดินชมวิวทิวทัศน์การใช้ชีวิตของผู้คน ผมพูดจริงๆนะ การแสดงสีหน้าเนี่ยมันไม่เข้ากับเสียงพากย์เลยเสียงพากย์นี่ดีจริงๆ ผมสัมผัสได้ถึงอารมณ์ตกใจ หวาดกลัวหรือว่าวิตกกังวลหรือว่าอะไรเต็มที่แต่สีหน้าตัวละครมันนิ่งไปอะบางที แต่เราจะไม่ว่าในจุดนั้น เราจะว่ากันในด้านของกราฟิกอย่างเดียว มันคือความสวยงามของภาพ ความสนุกเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างในเกมเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ที่โดดเด่นขึ้นมาคือการพัฒนาของรายละเอียดของภาพก็เท่านั้นเองสำหรับท่านใดที่สนใจการเล่น Hitman 2 แบบจะเป็น remaster นะฮะอยากเล่นบน Hitman 3 เนี่ย ท่านก็จำเป็นต้องมีทั้งตัวเกมทั้งภาค 2 และภาค 3 นะครับ โดยที่ Hitman 3 ก็จะวางจำหน่ายบนแพลตฟอร์มของ PlayStation Xbox Nintendo Switch และ PC นะครับ แต่ว่าใน PC ในตอนนี้เนี่ยจะมีวางจำหน่ายเฉพาะใน Epic Store นะครับยังไม่วางจำหน่ายบน Steam เนาะสาวก Steam ก็อดใจรอไปก่อนเป็น Exclusive ให้กับทาง Epic Store เป็นเวลา1ปี แต่สำหรับท่านที่มี Hitman 2 แล้วเนี่ย ทั้งบน Steam และ Epic Store เนี่ย สามารถจะ Import ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ย ไปยัง Hitman 3 ได้เลย โดยผ่านเว็บไซต์ที่ผมจะขึ้นไว้บนหน้าจอแล้วครับแปะไว้ใต้ description ให้นะครับ ส่วนคลิปของการที่จะ Import ตัวแผนที่จาก Hitman 1 และ Hitman 2 ไป Hitman 3 เนี่ย ผมว่าผมจะทำคลิปแยกไว้ให้นะครับ เพื่อว่าใครที่สนใจที่อยากจะทำตามเนี่ย ได้เข้าไปดูแล้วก็ได้ทำตามมันง่ายๆนะครับ มันก็ไม่ยากหรอก เดี๋ยวมีโอกาสผมจะทำแยกมาให้ดู โอเคครับ ส่วนในวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยแล้วกันเนาะ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมหัดพูดคนเดียวจริงๆ สำหรับท่านที่อยากจะเพิ่มเติมข้อมูลส่วนต่างๆนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เราจะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงกับเกมซีรีส์ Hitman เนาะ ก็ถ้าเกิดมาผิดพลาดไงก็ขอโทษออกไปตรงนี้ด้วยนะครับ ยังไงขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมด้วย ก็วันไหนถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยผมจะนำเสนอเกมที่เป็นประโยชน์กับพวกท่าน ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปเนี้ย ตัวคลิปมันโอเคหรือไม่โอเคยังไงก็ฝากติชมกันไว้นิดนึงนะครับผมจะได้นำไปพัฒนาต่อในคลิปอื่นๆถ้าได้เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณมากนะครับส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ